I only call you when it's 5:30. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผม สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอีเวนต์ของเกมเศรษฐีนะครับนั่นเองนะมันได้มีการอัปเดตเขาเรียกว่าอัปเดตจี้ใหม่เข้ามานะครับ ที่มีชื่อว่าอะไรเนี่ยจี้ฟองสบู่ปืนฟองสบู่หมีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูความสามารถของจี้ใหม่กันดีกว่านะครับ ว่าความสามารถมันทำอะไรได้บ้างนะสำหรับปืนฟองสบู่หมีนั่นเอง ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม โอกาส 45% บังคับย้ายไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฉัน แล้วก็เพิ่มค่าผ่านทาง 100% ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม ตกที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่พื้นที่นะครับ ก็คือเมื่อเราไปตกตัวฝ่ายตรงข้ามนั่นเองอ่ะ มันก็มีโอกาส 45% บังคับ ย้ายไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของเรานะก็เหมือนแบบบังคับดีดนั่นเองนะครับ ก็โดยใช้ตัวเราไปโดนฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าผ่านทาง 100% เพิ่มค่าผ่านทาง 100% น่าจะเป็นเขาเรียกว่ามันน่าจะใช้ได้ตลอดนะแบบเมืองเราก็เพิ่มค่าผ่านทาง 100% น่ะ มันไม่น่าที่แบบต้องจี้ออกมันถึงจะเพิ่มค่าผ่านทางนะ ความคิดผมนะน่าจะประมาณนั้นนะ น่าจะเพิ่มค่าผ่านทาง 100% ตลอดนะครับ เหมาะกับนาเดียกับไอรินเหรอ เมื่อตกที่ฝ่ายตรงข้าม คือจี้นี้มันจะเหมาะไงวะ ผมไม่เข้าใจวะ นาเดียดึงฝ่ายตรงข้ามอะมาตกเมืองเราใช่ปะล่ะ อันนี้ก็ดึงมาไง แต่จี้อันเนี้ยใน turn ของฉันเมื่อตกที่ฝ่ายตรงข้าม แต่มันก็ใช้ได้หลายกรณีนะครับ ประมาณนั้นละกัน แต่ผมว่าไอรินไม่น่าจะเหมาะ เฮ้ย นาเดียไม่น่าจะเหมาะนะครับ ส่วนไอรินก็วิกตอรี่ก็ดีสุดแหละ ไม่น่ามามุ่งสายลมละลายหรอก แต่ถ้ามามุ่งสายลมละลายก็อาจจะแบบถ่วงเวลาให้เขาไม่เดินไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่เหมาะเหมือนกันครับ ไอรินกับนาเดียที่ผมคิดนะ แต่มันก็แล้วแต่การประยุกต์อะครับ โอเค ผมว่าเราไปสุ่มดีกว่านะ เดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนว่าที่ผมจะหาคือมันมีจี้เละหลังนะครับ มีอยู่3จี้นะครับ นี่ก็เป็นจี้ถุงมือไททัน แล้วก็รองเท้าป้องกันนะครับ แล้วก็เป็นจี้ใหม่จี้นึง ที่ผมอยากได้ก็จะมีรองเท้านะครับ รองเท้ากับถุงมือไททันนะครับ เพราะตอนผมพอช่วงที่เหมือนถุงมือไททันมันมาผมไม่ได้ทำหรือผมกลับมาเล่นไม่ทันหรือเปล่าประมาณนั้นนะ ผมก็เลยว่าจะมาแก้จี้แบบมาหาจี้เก่าซะหน่อยนะครับ ว่า 5,000 เพชรผมก็อาจจะได้สัก1จี้นะ อาจจะไม่ถึง2จี้อะ แต่ถ้าได้2จี้ผมก็เอา2จี้นะ โอเค แล้วก็คือนี่นะครับ ในการที่เราจะหาก็คือเราต้องหาเนี่ย หาฟองสบู่หมูที่สมบูรณ์อ่ะ คือผมตั้งไว้10 10 แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ อาจจะไม่ถึงหรอก อาจจะได้แค่ประมาณ5ชิ้นนะครับ เราก็จะเอามาแลกตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าลูกบาศก์จี้เครื่องรางซูเปอร์แบบเลือกนะครับก็จะมีอยู่4จี้ที่เห็นเลยนะครับอยู่หน้าตรงนี้เลยก็คือ4จี้นี้เราจะเลือกจี้ไหนก็ได้นะครับเมื่อเราครบ สะสมครบหมีครบไอ้นั่นแล้วอะเนี่ยไอหมีฟองสบู่หมีที่สมบูรณ์ครบ5แล้วอะเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะจี้ไหนนั่นเองนะครับ ส่วนในการที่เราจะหาหมีอันนี้เราก็จะหา จากการที่เรามี A ฟองสบู่หมีสีเหลืองแล้วก็ A บวก ฟองสบู่หมีสีแดงนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะฟองสบู่หมีที่สมบูรณ์แต่ถ้าโชคดีก็ดีไปนะครับสำหรับตรงนี้ เพราะผมว่ามันน่าจะได้เนี่ย มีอยู่3จี้ที่ผมคิดก็คือรถตำรวจจับแล้วก็ รองเท้า bobble เนี่ยแล้วก็รองเท้ากระโดดสีทองอ่ะมันก็พอได้นะครับแต่มันก็ไม่เหมาะคือมันไม่ดีอ่ะแล้วก็ราชา double เนี่ยก็ประมาณ4จี้นี้ละกันที่ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ Red Monster โดนก่อสร้างก๊อปปี้เครื่องขยายหลุมดำ jetpack แล้วก็โดนบอดี้การ์ด victory ไม่น่าจะมาความรู้สึกผมอ่ะน่าจะได้ยากอยู่นะ โอเคครับก็กิจกรรมการเล่นก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วผมขอเคลียร์จี้แล้วก็ไปสุ่มก่อนดีกว่านะเคลียร์พื้นที่ไง มันจะได้แบบ พื้นที่ว่างๆหน่อย แต่ผมไม่รู้ว่ามันรวมได้ป่าววะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนละกัน โอ้มีรวมนะครับมีรวมส่วนจี้พวกนี้ก็โลกอลาเหมือนเดิมนะครับมีดีก็3จี้ตรงนี้นะครับส่วนจี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นจี้แถมละกันสีฟ้าเนี่ยแต่ผมว่าถ้าได้3จี้นี้ก็ดีแต่ส่วนมากมันก็ได้แค่4จี้บนน่ะอย่าไปเสียตังค์เลยเสียตังค์เสียเวลาทำไม โอเคเดี๋ยวผมขอเปิดแพ็คฟรีก่อนที่ผมเก็บสะสมมาแล้วกันมันก็ไม่ใช่แพ็คฟรีนะเป็นแพ็คที่แบบ เก็บมาในกิจกรรมอะเอ้ยผมได้ A บวกแล้ววะเฮ้ยมันได้ง่ายอะเปล่าวะ เพิ่งได้ทีเดียวทำเป็นพูดไง เฮ้ยมันได้ง่ายเปล่าวะ เฮ้ย ใช่หรอ โอ้โหพอบอกได้ง่ายฟึบไม่มาเลยวะ <laughs> เฮ้ยแต่ของดองผมถือว่าค่อนข้างดีนะครับที่ drop ออกจากแบบ drop เมื่อกี้ผมว่ามันค่อนข้างดีมากเลยที่มัน drop ให้แบบขนาดนั้นนะ แต่แบบกล่องทีละหนึ่งนี้แบบเปิดโคตรโคตรแย่ สู้กล่องแบบเปิดทีละ5ไม่ได้วะ โชคแม่งโคตรต่างเลย โอ้โหเกลือโคตรทั้งหลังเนี่ย ขนาดแค่ของฟรีเนี่ย ของฟรีก็ยังงกเนาะ โอ้โหกล่องหนึ่งไม่ได้เลยครับได้แต่กล่องคูณ5นะ เนี่ยเย็ดเข้คือมาถึงผมได้แบบเนี่ย ขาดอันนี้อันเดียวผมก็ได้ S อันหนึ่งแล้วอะเฮ้ยมันเหมือนจะง่ายอะเปล่าวะ เขาหลอกหรือเปล่าหลอกให้ผมแบบอยากทำอีเวนต์นี้เปล่า หรือแบบเห็นจี้ผมเยอะจัดแล้วอยากจะสลายหรือไงวะ <laughs> อาจจะนะครับผมว่าผมต้อง อาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับคลิปนี้ผมว่าผมต้องใช้ไอเนี่ย เขาเรียกว่าแสงสว่างอยู่ไหนวะเนี่ยเวรกรรม อยู่ไหนวะเดี๋ยวนี่ไง คือผมต้องเอาพวกนี้มาอัพก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเคลียร์พวกแบบพื้นที่เสร็จดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากเกินไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ไปประมาณ 45 ช่องแล้วนะ ก็ มาซุ่ม ต้องบอกว่าอะไรวะ มาซุ่มหากันเลยดีกว่านะ Shut up ปับ โห หยิดเค ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้ก่อนสุ่มเลยนี่หว่า <laughs> คือถ้าพูดง่ายๆก็คือผมต้องหา A บวกให้ถึงครบ 10 ชิ้นก่อนนะ อันนี้ผมได้ S 1ใบละ โอ้ยเคแม่ง ยังได้อันนี้หน่อย โอ้โห A บวกผมหายากเฉยเลยวะทีแรกเปิดคลิปมาโคตรดีอะ มาดิ จะขายก็ขายไม่ได้ด้วย เวรกรรม โอเคครับ สุ่มต่อครับ เย็ดเคแม่ง เต็มไวเกิน เฮ้ย โอ้โห เย็ดเค อุตส่าห์แบบหมีน้อยมาหน่อยดีกว่า มีน้อย เฮ้ย แต่ผมก็ไม่ได้ว่าผมจะรับหูรับตาสุ่มเพื่อให้ผมจะได้ 2G นะ ผมก็จะดูเชิงด้วยนะครับว่าอัตราการ drop ของ ID ผมมันอยู่ประมาณกี่เพชรนะครับ ถ้ามันแบบเยอะเกินผมก็ต้องหยุดนะครับ มันต้องหยุดนะ ดิ้นรนไปมันก็เหมือนเป็นการที่แบบยื้อเพชรให้แบบเอาไปเสียหรือเอาไปทิ้งฟรีนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาวัตถุดิบที่เหลือแบบ คือมันไม่ได้อยู่แล้วประมาณเนี้ย ผมก็จะไม่ฝืนทำนะ มันจะได้ไม่ต้องเสียเพชรฟรีอะ ใจมันมีอยู่แล้วครับ แต่แค่แบบ <laughs> แต่มันเปลืองเพชรไง แค่นั้นแหละ พอมันไม่คุ้มมันก็ไม่น่าสมแล้วอะ ให้ผมว่าผมน่าจะได้แค่จี้เดียวอะ ตอนนี้ผมหมดไปประมาณ700เพชร ผมได้แบบ ได้มาเหมือนได้ S มาแค่เกือบจะ2อันนะ ต้องบอกเกือบจะ2อัน เพราะ A บวกผมไม่มาเลยตอนเนี้ย มาแค่ช่วงแรกนะครับ เย็ดเค โอ้โห แม่ง เต็มอีกแล้ว เต็มไวเกิน หมดแล้วเนี่ยวันเนี้ยตังค์อ่ะ40กว่าล้านเนี่ยหมดแล้ว เมื่อกี้ก็หมดไปล้านนึงแล้ว <laughs> โคตรเปลืองอ่ะ ผมบอกเลย ขอเถอะเน็ตอย่ากระตุกเลย แค่นี้ก็เสียเวลาโคตรแล้ว <laughs> อัพแต่ละทีนี่คือผมก็ต้องอัพเคลียร์ให้หมดนะเนาะ มันแบบจะมาแบบคาราคาซังทีละนิดทีละน้อยมันก็ไม่ได้อะ พอสุ่มแป๊บเดียวมันแบบมันไอ้นี่เต็มไวมากเลยอะ วัตถุดิบอะ แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่ามันเพิ่มอัตราการติดยากมากเลยนะ ทั้ง B และ A อะ เฮ้ยต้องบอกว่า B ดิ B ค่อนข้างที่ติดยากมากเลย สู้พวกคลาส A ไม่ได้มันก็แน่อยู่แล้วนะครับ แต่แค่เปอร์เซ็นต์มันติดน้อยเท่านั้นเอง มันติดมาแบบน้อยน้อยมากอะเดี๋ยวนี้ ที่ผมรู้สึกนะ เพราะผมไม่ได้มาอัพนานด้วยแหละ กดเรื่องนี้ง่ายกว่าไหมเฮ้ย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  อะไรกันนี่ <laughs> อะไรกันนี่ โอ้โหจะเอา A ไปขายเฉยเลยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ตอนนี้ก็รวมทั้งหมดก็หมดไป2 ล้านแล้วนะในการแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่อัพจี้อ่ะ <laughs> โคตรเปลืองเปลืองโคตร คือผมยังจะมีแบบพื้นที่สุ่มไว้แบบสัก500เลยอ่ะแล้วค่อยมาเคลียร์ทีหลังอ่ะได้ไหม <laughs> มันจะได้ยาวๆไปเลยอันนี้แบบดูเสียเวลาแบบ ดูดิเดี๋ยวผมก็ต้องมานั่งกดอย่างเงี้ยโอ้หมดแล้ว ไปต่อ let's go ดีกว่า เย็ดเคแม่งไปไม่ถึงไหนสักที โอ้โหเย็ดเคแม่งขายทิ้งหรือเปล่าวะมันเลยไม่ชอบใจอ่ะแม่งเกลือจัดเลยผมน่าจะได้จี้นึงแล้วจากที่ผมตัดสรู้แล้ว ถามว่าตัดจากไหนนี่ไงดูดิโอ้โห โคตรเกลือเย็ดเคแม่งเกลือจัดโอ้โหเอบวกไม่มาแล้วว่ะจะถึงไหมเนี่ย 5,000 เนี่ย โอ้โห หมีมาครับหมีมาครับ แต่เอบวกยังไม่มาเลย เอบวกเราชินแล้วเปล่าวะ โอ้โหน้ำหอมเย็ดเค เอามาไหมแล้วเราว่าเอ้ยโอ้โห เนี่ยผมไม่ชอบคำ S เลยวะ S มันจะมาทำเพื่อเห็นไหมเต็มอีกอะ คือผมว่ามันเสีย feel นะเว้ย <laughs> กดขายก็ไม่ได้มันเปลืองอะมันเปลืองนะมันเปลืองนะถ้ากดขายอะตอนเนี้ย แล้วตังค์ผมก็แบบพอมีใช้อะมันก็ต้องกดอัพอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยแม่งแต่ได้ยากว่ะ 5,000 ผมจะพอไหมเนี่ย 5,000 เนี่ย น่าจะได้สักจี้มั้งมันไม่น่าเกินไปหรอกมั้งผมเห็นคนลงในกลุ่มประมาณ 8,000 9,000 ยังได้แบบได้ตั้ง3จี้อ่ะ แล้วผมจะมาแบบ 5,000 แบบไม่ได้สักจี้มันจะเป็นไปได้ด้วยหรอ โหถ้างั้นเกมแบบเกมก็แม่งโคตรแบบโคตรรังเกียจเลยอะ <laughs> รังเกียจดวงผมเกิน เนี่ยนั่งอัพยิกเลยตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญในการคลิกละ เอ้าเวรกรรมกดไม่โดน ก็ถือว่าเป็นคลิปย่อยแล้วกันครับเป็นคลิปอัปเกรดของ เอาตาไม่ดีครับปั๊บปั๊บอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ขึ้นมาชิ้นแรกเลยว่ะเย็ดเคมา น้ำหอมน้ำหอม น้ำหอมก็ไปแล้ว 50 ครั้งทำไมมันไวจังวะแต่ทำไมผลที่ตอบได้มันดูเหมือนแบบไม่ได้อะไรเลยวะ <laughs> มันดูเกลือนะมันดูโคตรเกลือเลยไม่ใช่เกลือธรรมดา เค็มปัดอะเค็มปัดอะ โอ้โอเคก็สุ่มกันต่อครับตามสเต็ป เฮ้ยโอ้โห มาแล้วตอนนี้ผมมี S 2ชิ้นแล้วนะ โอ้โห ยิดเคโอ้โหไอ้เหี้ยยิดโดหมวกโคตรเก่า เก่าโคตร โอ้โห คือแสงมันมาบ่อยก็จริงนะแต่มันแบบ S ไม่มาให้ A บวกไม่มาไง อยากได้ S เลยอ่ะมีเปล่า โอ้โห A บวกอีกเฮ้ยมันก็ A บวกแหละแต่ต้องการ A บวกในอีเวนต์น่ะ โอ้โหมงกุฎ เวรกรรม ขอสักจี้หนึ่งก็แล้วกัน ผมรู้สึกว่าแบบพอมันรู้ว่าเลหลักนี่มันแบบมันปรับยากขึ้นเฮ้แต่มันก็ไม่น่ายากขนาดเนี้ย แต่ผมว่าคนที่ได้ 9,000 เพชรก็คุ้มสำหรับ ID เขาแล้วล่ะเพราะ ID ผมแบบโอ้โหแค่จี้เดียวแม่งตอนนี้หมดไปเท่าไหร่เนี่ย 1,700 อ่ะ 1,700 อ่ะ โอ้โห 1,700 นะเฮ้ย หาหมีต้อง10ตัวแม่งจะพอไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหเย็ดแค่ไม่มีแสงสว่างเลยวะถึงแม้มันจะเลือนลางไงเลือนลางไปไกลเลยตอนเนี้ย <laughs> เวรกรรมแท้ๆแสงอันนี้มั่งแล้วกัน เนี่ยแล้วผมก็ต้องมานั่งอัพอยู่อย่างเงี้ยนะ สุ่มไปได้นิดนึงนั่งอัพอยู่อย่างเงี้ยนิดนึง ก็อย่างว่าเนาะถ้าดูแล ID ดีมันก็ต้องแบบใช้ของคุ้มหน่อยอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ไม่ติดเลยเกินตังหายไป3 ล้านแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็ทำอยู่อ่ะเนี่ยตอนนี้ทำอยู่ <laughs> เหมือนแค่แบบแค่อัปเกรดให้มันเป็นบวก7เนาะ เต็มสักที หายยั่งไว แสงสว่างถึงแม้จะเลือน ราง แค่เห็นไปทาง ก็ริบ ลี อย่า สักทีสักที มันน่าจะมีระบบอัปเกรด auto เนาะแบบเราสามารถที่จะคลิกจี้นี้แล้วมันก็อัปเดตให้เราเลยกึบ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 ประมาณเนี้ย <laughs> เขาเรียกว่า auto click เลยอะแม่งอัปเดตให้เราไปเลย งั้นน่าจะง่ายดีน่าจะสบายอยู่อะแม่งมันอัพอย่างงี้แม่งเวรกรรมเอ้ยไปต่อ let's go ถึงเวลาต่อแล้ว ผมว่าที่ดวงผมมันตกเพราะมันแบบมันมัวแต่อัพอยู่อย่างงี้แน่มันคิดว่าผมขายจี้ทิ้งเปล่าวะ ไม่ได้ขายทิ้งนะ โถก็ช่องมันมีไม่พออะ สวยน้องหมีน้องหมีมาแล้วตอนนี้ผมมีน้องหมีอยู่ประมาณ5น้องหมีป่ะวะใช่ไหม ตอนนี้ผมขาดอีกประมาณ5หรือ4อัพปั๊บกึบกึบโอ้โหกึบกึบอะไรอะ <laughs> เอาอาจจะเอ้ยเย็ดโดโอ้โหหมีน้อยมาไม่เอาครับอยากได้หมีใหญ่ครับ หมีใหญ่โอ้โหใหญ่เกินอันเนี้ยโธ่ถ้ามาเอสเลยอันนั้นก็ดีอะ โอ้โหเวรกรรมแล้ว เปิดทีละอันดีกว่าเนาะมันรู้สึกว่าดวงดีกว่าว่ะเปิดทีละอันเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ โอ้โหเอ้ยสวยหมียังมาวะ ผมว่ามันให้มาพอดีพอดีแน่เลยวะ โอ้โหเวรไม่ชอบเลยวะแบบเปิดอันนี้ A บวกแล้วเปิดอันนี้มาสีทอง S อะแบบรู้เลยว่าแม่งจะไม่ได้แน่นอนอะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าผมแบบมีเท่าไหร่ละ เฮ้ยตอนนี้ผมมี S อยู่3ชิ้นแล้วนะครับมันก็ให้พอดีพอดีกันเนาะมันไม่ได้แบบให้เกินไปอะตอนนี้ผมขาด A อยู่เท่าไหร่วะมันต้องใช้5ชิ้นเหรอ3 5 15ขาดอีก5ชิ้นนะครับ A 5ชิ้นแล้วก็ A บวกอีก4ชิ้นนะครับตอนนี้ผมก็เสียไป 2,400 แล้วก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ไม่ถือว่าน้อยอ่ะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ เยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่ ทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ สุ่มจนเบลอครับสุ่มจนเบลอ เย้ แต่ผมว่าจี้ใหม่มันไม่น่าใช้เท่าไหร่นะ แต่มันก็มีไว้มันก็ดีนะครับแต่ถ้าถามว่าแบบมันโหดไหมมันก็ไม่น่าใช้เท่าไหร่อ่ะ มันแบบมันไม่น่าใช้เท่านั้นแหละแค่นั้นแหละ <laughs> ผมว่ามันไม่น่าใช้เท่านั้นเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหตุผลสำหรับจี้ใหม่ก็ไม่น่าใช้ครับ ผมว่าแบบรองเท้าน่าใช้กว่าพูดอย่างนั้นดีกว่า แล้วผมก็อยากจะได้รองเท้าไปใส่นิโคด้วย จี้ใหม่ผมไม่น่าจะเอานะไม่น่าจะเอาผมน่าจะเสียประมาณ 2,000 เพชรแหละประมาณนี้นะไม่น่าเกินนี้หรอก ผมก็จะเหลือประมาณ600เพชรอะ หมดอะเพชรอะตอนเนี้ย เจออีเวนต์แบบนี้ไปอะอีเวนต์ทวงเพชรคืนอะ โอ้โถเดี๋ยวก็ต้องไปนั่งเก็บเพชรอีกโอ้โหขี้เกียจโคตร ทำไมเขาไม่ให้มาเลยวะเยดโด เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนที่เอ้ยมันก็เปลี่ยนที่สุ่มดีเปล่าวะ หมดสักที มาเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนที่สุ่มดีกว่าวะไปเปลี่ยนหน้าร้านค้าดีกว่าวะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เสริมสร้างดวงอันใหม่ของผมปั๊บ A บวกโอ้โหเวรกรรมเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเกือบเทแล้ว นี่เป็นไงเปลี่ยนอันฟึบ นั่นไงไม่มาเลย แต่ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมมาสุ่มตรงนี้มันผมดวงดีกว่าตรงนั้นนะ อย่างน้อยผมก็ได้หมีมาตัวหนึ่งแล้วกัน เนี่ยแต่ทำไมกดเปิดหมดทีไรแบบ drop ยากตลอดเลยมาดิตอนนี้ผมเหลือ A บวกอีก3ตัวเท่านั้นครับเฮ้ย4 4หรือ3 3นะเหลืออีก3โอ้โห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  คะแนนตรงนี้นี่แบบโอ้โห A บวกไม่มา เหมือนแบบท้อว่ะเย็ดเข้แต่ละอีเวนต์เนี่ย ท้อเนื้อท้อใจ แต่ละรอบ สุ่มยาก หายาก แม่งไม่ว่าจะเป็นการ์ดตัวละครไม่ว่าจะเป็นจี้แม่ง 5,000 เพชรอัพหมดละมั้ง ต้องมีสักแสนเพชรอะดูแล้วอะแสนสองแสนอะ ถึงจะไม่ต้องกังวลเรื่องอีเวนต์อะ <laughs> น่าจะได้ทุกน่าจะอยู่ได้ยาวๆอะ โอเค มา A บวกโอ้โหทองเลยวะถ้าทองนี่ผมขอแบบไอ้นี่ได้ไหมทอง S มาเลยอะ มีผมมาแล้ว มีนอย มาดิซองจดหมายก็เอาไหมเล่า มีนอย โอ้โหการ์ดดำโอ้โหไว้ปกป้องชีพ ปกป้องก้าวแรกที่พลาดไป โอ้โหไม้เบสบอลมาทุบหัวใครวะน้า เย็ดเข้ขายแม่งเลย25มันก็ขายได้ไม่เท่าไหร่ขายดีกว่าวะ แม่งขี้เกียจแหละ ไม่ไหวแล้ว โอ้โหดูพอขายฟึบเกือบโคตร มาดิ เหลืออีก2ชิ้นนะครับสำหรับ A บวกโอ้โหแม่งอย่างยากเลย โอ้โห S มาเลยคิดว่า S แบบจะให้มันจบเลยอ่ะ เวรกรรม มันก็ต้องถอนหายใจกันเลยทีเดียวนะครับเอ้ยขายดีกว่าวะขายดีกว่าวะขี้เกียจละ โอ้ตอนนี้ผมเหลือแค่ A บวกอีกแค่2ชิ้นเท่านั้นเอง ปุ๊บ หมี โอ้โห มีน้อย เอ้ยไม้เบสบอลอีกแล้ว ป๊อป มีน้อย โอ้โหเฮ้ยทำไมหลังๆมันยากได้ยากจังวะเพชรจะหมดแล้วเนี่ย มีน้อย เอ้า โอ้โห S มาเลย โอ้โห มาทำเพื่อ ขอแค่ A บวก อีกอันนึง เฮ้ย เดี๋ยวผมไปดูก่อนดิ เฮ้ย เหมือนหมีผมจะได้น้อยวะ อ๋อ นี่ไงผมเหลือ A บวกอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็หมีอีก2ชิ้นนะครับ โอ้โห ยายเค คือแบบ คือเกมมันทำโคตรไอเนี่ย โคตรสมดุลกันอะ คือเหมือนไม่มีอะไรแบบได้มากได้น้อยเกินอะแบบ แม่งตาม step เขาเลย เอ้า แล้วก็ไม่มาสักทีแล้วเนาะ จะได้จบเนี่ย ก็เหลืออีกแค่อย่างละหนึ่งนะครับ โอ้โห เวรกรรม คะแนนนี่ก็เต็มโคตรไวโคตรจริงๆ ขอ A เลยได้ไหม A กับ A บวกอ่ะ จบในกล่องเนี้ย เอ้ย เอาวะ A บวกจบแล้ว ขอแค่ A อ่ะ เอ้ย ถ้า A ผมก็จะไปเล่นนะครับ ผมจะไม่เสียเพชรเพิ่มแล้ว ถือว่า ก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าไปเล่นจากไหนอ๋อ นี่ ตอนนี้ผมมีไอเนี่ย ผมมีเขาเรียกว่ามี A อยู่ 14 ชิ้นนะครับ แล้วก็มี A บวกอยู่ 10 ชิ้น ผมก็ต้องแลกได้ทั้งหมด 5 ชิ้นอยู่แล้ว แต่อันนี้ผมคาดไปอันนึงไง และกิจกรรมการเล่นก็คือเมื่อเราเล่นอ่ะ มันชนะลายอ่ะ เราจะมีสิทธิ์สุ่มแบบอันเนี้ย แต่ถ้ามันได้ A บวกหน้าแบบก็แย่อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปเล่นลายก่อนนะครับ แล้วก็มานี่ดีกว่าเพื่อการประหยัดเพชรด้วยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ไปทำการชนะลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยมาแล้ว ขอ A นะครับ ขอ A ขอ A เฮ้ย ขายชิ้นเดียวพอนะ แล้วผมเก็บจี้ไว้อัพด้วยไง ปะโท นึกว่าจะได้ยาก ปะโท ที่แรกไม่เหมือนอย่างนี้นี่ว่า <laughs> แต่ก็เฉลี่ยมันก็จะเสียอยู่ประมาณ 3,000-4,000 ต่อจี้นะครับ เฮ้ย ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 2,700 3,700 3,700 3,650 นะที่ผมเสียไป 3,650 แปลว่าคนที่มันได้ เอ้ย คนที่ได้อ่ะ คนที่ได้ที่โพสต์อ่ะ ที่โพสต์ในกลุ่มอ่ะ ประมาณ 9,000 อ่ะ ได้ 3G ผมว่าก็ได้เรทประมาณผมนะครับ ก็ถือว่าเรทไม่แย่นะครับ 3,000 ประมาณ 3,500 3,600 ได้จี้มา ตกใจคิดว่าแบบ ปะโถ ถ้ามีแสงสว่างนี่มีเรื่องอะบอกเลย โอเค กดแรกไปเลยนะครับ กดแรกไปเลยนะครับ อย่ากดผิดนะครับ อย่ากดผิดนะครับ ของหายนะครับ ปะโถ เฮ้ย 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 มันอะไรนักหนาล่ะเนี่ย เดี๋ยวก็กดผิดกันขึ้นมาแล้วทำไงอะ อ๋อ ตกใจคิดว่าถึงว่าทำไมมันได้แค่3อันเอง มันอยู่ในกล่องข้อความชิ้นหนึ่งนี่หว่า ดูดิ คือเกมแบบทำมาโคตรพอดีอ่ะ คือไม่เหลือเลยอ่ะ เย็ดเข้แบบ โอ้โห ของจริง เรียบร้อย เรียบร้อย อย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ กดแลกไป อันนี้ก็ทุกครั้งที่สะสมได้ครบ2ครั้ง เราก็จะสามารถรับได้1ครั้งนะครับ แล้วมันสามารถรับได้เรื่อยๆ ก็คือผมก็จะได้ออฟมา2ออฟนั่นเองนะ แต่ก็คือต้องเอาไปสุ่มอีกทีนะครับ เนี่ยดูดิ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ หายไปหมดทุกอย่าง แต่ถามว่าดีไหมนะครับ ก็ดีนะครับ ถ้าโชคเฉลี่ยมันผมก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับ 3,600 กว่า 3,600 เพชรอะผมว่ามันก็โอเคอะไม่แย่เลยแหละ ถือว่าแบบก็เราสามารถเลือกจี้ได้ด้วยว่าเราจะเอาจี้ไหนอะนะ โอเคครับ ก็ ตรึม ปิงปองปิงปองนี่ปะโถ โอ้โห อย่างเท่อะบอกเลยโคตรเฟี้ยวอะคือจริงๆผมอยากได้ถุงมือกับไททันกับรองเท้าป้องกันมากเว้ยถุงมือไททันผมก็อยากได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าถุงมือไททันจะกลับมาขายอีกตอนไหนอะแต่รองเท้าป้องกันอะรองเท้าป้องกันมันต้องกลับมาขายอยู่แล้ว ก็ ตัดสินใจค่อนข้างยากอยู่นะครับ ก็เลยคิดไม่ออกเหมือนกัน ก็เลยทำการก็เอาไว้ก่อนละกันนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สรุปเสียไปก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไป แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถหากันได้อยู่นะครับก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับอีเวนต์หลังแบบนี้ก็มีให้หาก็ถือว่าดีนะครับสำหรับคนที่ขาดจี้อะไรก็สามารถมาหาได้นะครับ ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ